เคสนี้นะครับเป็นหนักมากเลยนะครับเป็นไซนัสเรื้อรังจนหูเกือบไม่ได้ยินเลยนะครับเพราะว่าโพรงจมูกเนี่ยนะครับมันบวมนะฮะจนไปกดเรื่องของการได้ยิน ก็เลยมาลองตัวนี้นะฮะเบต้าพลูคาวนะครับจากกิฟฟารีนนะฮะน้องบอกว่ากินตัวนี้ได้ 2 เดือนนะครับตอนนี้ไปเอ็กซเรย์ดูแล้วเนี่ยอาการบวมของโพรงจมูกเนี่ยครับลดลง เพราะอาการไซนัสเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อไวรัสเนี่ยมันอาจจะหายเองไม่ได้นะครับต้องมีตัวช่วยนะครับเรื่องของภูมิต้านทาน ซึ่งตอนนี้น้องทานมาได้ 2 เดือนและอาการดีขึ้นเกือบ 90% แล้วนะครับ เลยส่งรีวิวแบบนี้มาให้ผมดูนะครับสำหรับคนไหนที่ยังไม่รู้จักเบต้าพลูคาวจากกิฟฟารีนนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันสกัดมาจากพลูคาวนะครับ และมีการใส่ตัวเบต้ากลูแคนนะครับ ซึ่งสกัดจากยีสต์นะครับสองตัวนี้จะเก่งมากๆเลยนะครับในเรื่องของระบบภูมิต้านทาน ภูมิตกหรือว่าเรื่องหอบหืดนะครับ เบต้าพลูคาวตัวนี้ก็เป็นสมุนไพรที่ได้รับรางวัลระดับประเทศมาเลยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือตัว Prime Minister Herbal Award นะครับหรือ PMHA เป็นรางวัลสมุนไพรดีเด่นนะครับระดับประเทศเลยในปี 2564 ด้วยนะครับตัวนี้คนไหนนะที่มีอาการไซนัสอักเสบเรื้อรังเป็นมานานนะครับกินยาไม่หายเนี่ยนะฮะลองดูนะครับตอนนี้ปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับไม่ได้อยากขายของนะแต่อยากให้อาการดีขึ้นจริงๆนะครับหรือคนไหนนะครับที่อยากจะสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์สอบถามมาก่อนได้นะครับเพื่อความมั่นใจ